ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าไม่ใช่ทุกจังหวัดในประเทศไทยที่จะสามารถสร้าง Entertainment Complex ได้นะครับแต่ว่าการกำหนดว่าจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างก็จะเป็นไปตามข้อเสนอของทางคณะกรรมการนโยบายการจัดตั้งนะครับคุณผู้ชมสถานบันเทิงครบวงจรเพื่อใช้ในการประกอบการพิจารณาของทางคณะรัฐมนตรีซึ่งณตอนนี้ครับคุณผู้ชมก็มีรายงานข่าวว่าก็จะมีการก่อสร้างใน ห้า จุดด้วยกันนะครับหลักๆครับกรุงเทพมหานครก็จะมีรายงานออกมาบอกว่าน่าจะสร้าง สอง แห่งนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่ก็หนึ่งแห่งพัทยาที่อีกหนึ่งแห่งนะครับแล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตอีกหนึ่งแห่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจแล้วก็เมืองท่องเที่ยวทั้งสิ้นเลยนะครับหลังจากนี้ก็จะต้องมีการศึกษาถึงความเหมาะสมของพื้นที่ในการลงทุนด้วยนะครับที่จะต้องพิจารณาจากหลายประเด็นอย่างเช่นขนาดของพื้นที่ที่อาจจะไม่ต่ำกว่าสามร้อยไร่พื้นที่ที่มีโครงสร้างพื้นฐานเหมาะสมอย่างเช่นด้านการคมนาคมเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวพื้นที่ของรัฐที่รัฐจะได้ค่าเช่าจากการใช้ประโยชน์ที่ดินด้วยนะครับ ร่างพรบ Entertainment Complex ตอนนี้ยังไม่เข้าสภานะคุณผู้ชมแล้วก็ในช่วงเวลานี้ก็อาจจะยังเป็นช่วงที่ยังคงต้องรอการเปิดสมัยประชุมสภาครั้งหน้านะครับซึ่งก็จะเกิดขึ้นวันที่ สาม กรกฎาคมจนถึง สามสิบ ตุลาคมปีนี้แหละนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีการข้อเสนอเรื่องของร่างพรบเข้าสู่การพิจารณาของสภาหรือไม่อันนี้คุณผู้ชมครับก็ต้องติดตามกันต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าสู่สภาแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการรับหลักการก่อนนะครับสสก็จะมีการอภิปรายในเรื่องของรายละเอียดต่างๆของร่างพรบยังไม่มีการลงรายละเอียดในรายมาตรานะครับจากนั้นก็จะมีการลงมติว่าจะรับหลักการหรือไม่นะครับ หากรับหลักการครับคุณผู้ชมร่างเนี่ยก็จะถูกส่งต่อครับคุณผู้ชมไปที่คณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อที่จะพิจารณาถึงรายละเอียดต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่รับหลักการอันนี้ร่างก็จะตกไปนะครับหลังจากที่พิจารณาในชั้นกรรมาธิการวิสามัญแล้วนะครับก็จะไปพิจารณาในวาระที่สองวาระที่สามกันต่อเนี่ยนะครับแล้วก็มีการลงมติต่อไปนะครับก็จะเป็นในวาระสามก่อนที่จะมีการประกาศออกมาให้เป็นเรื่องของกฎหมายที่จะมีผลบังคับใช้แล้วก็มีการส่งร่างต่อไปนะคุณผู้ชมไปที่วุฒิสภาต่อด้วยก็จะเห็นว่ายังมีอีกหลายขั้นตอนนะครับโดยขั้นตอนแล้วก็ระยะเวลาในการพิจารณาร่างพรบแต่ละฉบับเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความสำคัญความซับซ้อนแล้วก็ความเห็นที่แตกต่างกันของสมาชิกสภาด้วยครับ ท่ามกลางความเห็นต่างในสังคมดูเหมือนช่วงเวลาที่ปิดสมัยประชุมสภาอยู่นี้รัฐบาลก็จะพยายามหาช่องทางในการสื่อสารกับประชาชนมากขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยชี้แจงกรณีที่ประชุมพรรค ที่ระบุว่านางสาวแพทองธารชินวัตรกำชับสสให้ลงพื้นที่ระหว่างปิดสมัยประชุมสภาเพื่อไปพูดคุยกับประชาชนเรื่องร่างพรบฉบับนี้ก็ระบุว่าเป็นปกติอยู่แล้วนะครับที่ในช่วงปิดสมัยประชุมจะให้สสลงพื้นที่พบปะประชาชนแล้วก็เล่าสิ่งที่ได้ทำงานในสภานิติบัญญัติให้ประชาชนได้รับทราบครับ
ที่ในช่วงที่ปิดสมัยประชุม เราก็จะให้สสลงพื้นที่พบปะประชาชนเล่าเรื่องต่างๆที่ทำงานในสภานิติบัญญัติให้ประชาชนทราบ แล้วก็มีกฎหมายอะไรที่ยังค้างที่ยังเป็นปัญหาที่ยังไม่มีความเข้าใจ ก็จะมีการชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนก็เป็นเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้น กฎหมายเหล่านี้เป็นกฎหมายที่จ่ออยู่ในสภาอยู่แล้ว ในเมื่อมันจะต้องเข้าสภาต้องมีการถกในสภาก็ถึงเวลาลงไปพบกับพี่น้องประชาชนก็ควรจะต้องพูดให้ฟังว่ากฎหมายอะไรที่ยังค้างคากฎหมายอะไรที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนกรณีข้อสังเกตว่าข้อกำชับดังกล่าวแสดงว่ารัฐบาลมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายฉบับนี้หรือไม่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ยังมีความเห็นต่างเกี่ยวกับร่างกฎหมายทั้งสองฉบับใช่หรือไม่นายภูมิธรรมเนี่ยย้ำว่าไม่ได้มีความกังวลครับเพราะว่ามีเหตุมีผลอยู่แล้วก็เป็นเรื่องของสภาครับจึงอยู่ที่ว่าสภาเนี่ยจะว่ายังไงซึ่งก็ต้องหารือแล้วก็พูดคุยกันต่อในสภาแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลดำเนินการตามกรอบแล้วก็เป็นนโยบายที่รัฐบาลต้องการที่จะผลักดันนะครับ